สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตสวนของเรา ก็ประมาณนี้ ต้นโทมัสมะเขือเทศ เราก็ตัดยอด เพราะว่าต้นสูงเกิน เลยตัด แล้วก็แตกแหนงออกใหม่นะคะ เลี้ยงแหนงแทน ต้นมะเขือของเรา ใบไหม้ ไม่รู้จะได้กินลูกเปล่า แล้วเราก็ อันนี้พริกหยวก เพิ่งเอามาลงดิน นี่ ต้นผักชีของเรา ถอนไปหลายรอบแล้ว ยังเป็นป่าอยู่เลย พริก นี่ อันนี้ใบโหระพาของเราที่ชำแล้วเรามาลงดิน ก็สวยงาม กำลังสวย อันนี้แตงขี้นก กำลังไต่อะ กำลังไต่เลย อันนี้ฟักทอง <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงฟักทอง คอยดู ไม่มีที่ให้เลื้อย แล้วเราก็มีปลูกหอมแดง ทำเนื้อที่ให้เป็นประโยชน์ ปลูกหอมแดงลงไป แล้วก็ผักชีลาวนะคะ ยังไม่ขึ้น อันนี้ก็สตรอเบอรี่ลองปลูกดู นี่สตรอเบอรี่ของเรา 3 ชั้นเลย ติดไว้ฝาผนังเลย แล้วเรากำลังทดลอง มีผักบุ้ง ทดลองผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งที่เราซื้อในร้าน เราก็มาใส่น้ำ รากเริ่มงอกแล้ว คิดว่าเราจะใส่กระถางดู ว่าการเจริญเติบโตเขามันจะเป็นยังไง วิธีง่ายๆ แล้วนี่ก็ ผักขึ้นช่ายดูดิ มีรากขึ้นแล้วยัง โอ้ รากเริ่มงอกแล้ว นี่รากเริ่มงอก ใช้ได้ใช้ได้ รอให้รากงอกเยอะกว่านี้ก็มีน้ำใส่น้ำลงไป ไม่ได้มี อะไรมากมาย ใส่น้ำชูรส กะปิ นิดเดียวแล้วก็ผสมน้ำ อันนี้ก็รากเริ่มงอกแล้วตะไคร้แต่มองไม่เห็น เพราะว่าเราเอาน้ำข้าวที่เราล้างอะ เอามาใส่ มันก็มีรากแล้วนะคะ นี่ไงรากออกแล้ว แล้วก็อันนี้ นี่โหระพาที่เรา ชำใส่น้ำ ไว้ตอนนั้นรากเขางอกแล้วนึกว่าจะตาย แต่เขาไม่ตาย รากงอกแล้วก็เลยเอามาลงดิน ก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดู ตอนเราลงดินนะคะ ไม่มีขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องอยู่บ้านนู้น แล้วก็นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ไปชำให้รากงอกก่อน แล้วเราก็เอามาลงดิน ทำเหมือนกัน เพิ่งชำไปเมื่อวาน นี่ อันนี้ ต้นสตรอเบอรี่ แต่ว่าเราเอาต้นหอมใส่รอบๆ เพื่อ ไม่ให้เนื้อที่เขาแบบ ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ อันนี้เราก็เตรียมดินไว้ปลูก ผักบุ้ง เนาะ เพราะอันนี้ไม่รั่ว อันนี้คงแบบทำถ้าน้ำแฉะได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ปัญหาคือ หาที่ตั้งตรงไหนดีอะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ที่จะมาอวดนะคะ ต้นมะเขือของเรา ต้นมะเขือของเราเริ่มแตกกิ่งก้าน สวยงามดี ก็ไม่มีอะไรมาก มีประมาณนี้ค่ะ อ๋อ เดี๋ยว อันนี้ก็กำลังเพาะ เพก สลัด เพกสลัดอะไรอะ นี่ กำลังเพาะเม็ดนี้ สลัดเอาไว้กิน ก็ สัก 2-3 วัน เม็ดก็คงงอก นะคะ อันนี้ เดี๋ยวค่อย อัปเดตให้ดูเรื่อยๆ อันนี้ก็เม็ดแตงแช่น้ำไว้เมื่อคืน อันนี้ แตงขี้นก แช่น้ำไว้เมื่อคืน คิดว่า จะปลูกต่อรุ่นนั้น ถ้ารุ่นนั้นหมดก็รุ่นนี้ก็จะขึ้นมาต่อ ตอนนี้ยังไม่งอก อันนี้ก็รอสัก 2-3 วัน คงจะงอก เอาสี่ต้นพอ เนื้อที่ไม่เยอะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็อัปเดตให้ดู แค่นี้ก่อน เดี๋ยว เอาไว้ดูคลิปหน้า เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูใหม่ นะคะ นี่ก็ ลองเอามาแช่ดู ก็ ยังไม่ขึ้นราก ไม่มีอะไรจะอวดแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ